วันนี้จะมา เล่น deck Infinaut ครั้งแรกกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะเป็นยังไง Infinaut จะ combo ได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน <coughs> โอ้ยคุณสันติเฮ้ย The Watcher นี่นะครับ การไม่มีความสามารถ ไม่เป็นฮาร์ด ลังเลจัง ผมใช้ Storm ได้นะตรงเนี้ย ตรงนี้ก่อนแล้วกัน คุณว่ามันจะลงตามผมไหม เอ้ย สวยแล้ว ลืมตรงนี้ เอ้ย ช่างมันปล่อยไป เราต้องมั่นใจนะครับ มั่นใจในตัวเอง เราสามารถชนะตัวอื่นได้ ตอนนี้เราจะชนะแล้วเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน มันจะปล่อยตรงนี้ของผมละ ให้ผมชนะตรงนี้ละ <coughs> เห็นไหมผมบอกละ เอ้ย เอาเอา <laughs> โอเค ไม่เป็นไร <laughs> โอเค โอเค เอ้ย Infinaut เอ้ย มาดิ นี่เนี่ยตาแรกก็ได้ Infinaut แล้วเนี่ย เห็นคนอื่นใช้เลยอยากใช้บ้างนะครับ อยากรู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหน <coughs> ผมใช้ Storm มาแก้อะ น่าเกลียดมากอะ ผมจะชนะนะ อุ้ย มันเอา Infinaut คุณว่ามันจะลงไหม มันจะวัดไหม ถ้ามันวัดมันแพ้นะเนี่ย งั้นผมไม่กลัว <coughs> ถึงจะมี White Queen ก็ตาม เดี๋ยวผมคู่มันก่อน นี่ ถ้ามันเอา Infinaut นี่ผมจะชนะนะ เพราะฉะนั้นมันก็แค่รู้ว่าผมมี Infinaut เท่านั้นแหละ มันทำอะไรไม่ได้หรอก ผมเก่งใช่ผม ยอมเฮ้ยยอมเฮ้ย snap เลยอันเนี้ย <coughs> เดี๋ยวมันจะยอมแพ้ใช่ผมไหม ผมอ่านขาด ไม่ยอมก็โง่อะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยยังไม่ยอม เอ้ย ไม่ยอมเหรอ ฆ่าตัวตายนี่นะ โอ้ยสวยละ แต่ดีผมมี Infinaut มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> จบแล้วเนี่ยผู้ชม จบละ เฮ้ย เอาสวยแล้ว เอาเฮ้ย มันมีตรงนี้ เอาเอาแล้วไง เอาชนะเลย เอาตาแรก เฮ้ย มันง่ายจังอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองตาที่สองนะครับ นี่มันก็ไม่ได้เล่นยากเลยเนี่ย ได้สองแต้มฟรีเลย โอ้ เจอ เจอคนเกาหลีนะครับเนี่ย โอ้ยเธอแรก อุ้ย Infinaut อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้ และคูณ สี่จะสลับตำแหน่งกับพื้นที่ฝั่ง แต่ละพื้นที่ อ๋อ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้ สุ่มการ์ด อุ้ย อุ้ย มีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องของการ์ด เฮ้ย ไม่โกงจังอะ การ์ดทุกใบในมือทั้งสองฝ่ายใช้สีนะ เฮ้ย นี่มันเหมือนไอโดเลยเนี่ย การ์ด โอ้ การ์ดเพื่อนผมนะครับ การ์ดเนี้ย มันชอบใช้การ์ดโกงๆอะ <coughs> ฝีมือไม่ค่อยมี เฮ้ย เอ้า ไอรอนเฮิร์ตลงเลยเหรอ ใช้สี่ energy ไปเลย มาดิพี่ชาย พี่ชาย เฮ้ย มันก็เป็นข้อเสี่ยงกันนะเนี่ย สี่ energy ผมจะลง Infinaut เลยแล้วกัน เอ้ย ลงนี่ก่อน เอ้ย มาดี ไปไป ผมน่าจะชนะมันละ พวกนั้นมันอ่อน ผมดีดคู่แล้วกัน อะไรอ่ะ เอ้ย คุณว่าผมจะชนะไหมเนี่ย เสี่ยงมากเลย ผมน่าจะแพ้เนี่ย งั้นผมจะลง Infinaut ห้ามยอมแพ้นะครับ มันแปลว่าตัวเราอ่อนมากนะครับ ถ้ายอมแพ้ ผมว่ามันลงโอดินแน่ๆแหละ ผมเชื่อใจในเด็กผม โชคดีไอ้หนู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ง <coughs> ผมชนะแหละ มันลงโอ เอ้ย ฮะ สวยละ เอ้ย โอเคชนะ เอ้ย ชนะหรือแพ้ เอาแพ้ เอ้ย Infinaut มันอ่อนน่ะ เอ้ย ผมขออีกตา ไอ้ตาสุดท้าย ผมว่าผมคงใช้ไม่ดีละ <coughs> คืนนี้ถ้าใครว่างก็ชะ ก็ฝากเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่า เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ วันนี้ ดูกันว่าผลจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เอา เอาสแนปก่อน คุณลงการ์ดที่นี่เราสู้เพิ่มเป็นสองเท่า โอ๊ย น่าสนใจ ผมชนะมันได้แน่ๆแต่เนี้ย ผมชนะไป มั่นใจนะครับ อันนี้ผมอยู่ภูสองนะครับ อีกประมาณ สองสามวันก็จะขึ้นภูสามแล้ว ฝีมือผมมันเกินแรงภูสองไปแล้วอะ อุ้ย พวกมันไม่ลงนี่เหรอ มันทำเป็นเก่งอะ เอเย่น เอามาทำไมเนี่ย โอ้ พี่ชาย โอ้ บอทเต็มอีก บอร์ดขวาต้องมีอะไรแน่เลยผู้ชม คิวมองเกอร์หรือเปล่าเนี่ย น่ากลัว เอ้าไม่มีอะไรนี่นะ โอ้ กระจอก ผมลงไปเลย มันจะมีอะไรอ่ะ มันเล่นเด็กอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ทำไมได้ผมงงไง สุดท้ายตัวเองก็แพ้ ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร Infinaut มาสักที เรามีตัวแทน Infinaut นะ ซันสปอร์ต เฮ้ย มันลง มันลงสี่ใบเลยเหรอ จะเปลี่ยนทำไมอ่ะ อ้าว แบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบ โอ้ เปิดตัวสองครั้ง โอ้โห easy เลย มันแพ้ผมแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไดโน คุณเชื่อผมไหมว่าเป็นไดโนอะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา อุ้ย เอออะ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 อ้าว สวยละ ฮะ อย่านะ ฮะ ฮะ ทำเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ผมวัดใจมากเลยเนี่ย ไดโนมันจะลงไหนอ่ะ เป็นโจทย์ที่ยากมากครับอันนี้ แล้วมันลงอันนี้ด้วย ฮอกกอบลินอ่ะ อันนี้ก็ไม่ชนะอีก คือผมจะเล่นตรงนี้แล้วก็ทิ้งทั้งหมดอีก ผมต้องวัดใกล้กับมันอ่ะ อันนี้สี่สิบ สี่สิบลบแปด สามสอง สิบพอ มันมีกี่ใบอ่ะ โอ้โห สิบห้า สวยแล้ว ผมเสียแปดแต้มเลยเนี่ย ผมว่ามันลงกลางอ่ะ แต่บอร์ดขวาผมจะไม่ชนะดิ อืม ผมต้องลง Infinaut แล้วตอนเนี้ย ลาก่อน Infinaut ฉันขอโทษ ไม่ใช่ผมว่ามันลงไดโนกลาง อ่ะ เป็นไง เป็นไงทุกคน ไง skill การอ่านเกมครับ โอ้โห เป็นไง ดูว่ามี infinaot ได้ไหมผมเล่นดีขึ้นด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห แปดแต้มแบบหวานเจี๊ยบอะครับทุกคน deck นี้ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย ตาที่สามของผม โอ้ กลับมาแล้วหกสิบเอ็ด โอเคแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือการเล่น infinaot ตาแรกๆของผม ขอบคุณครับ